กฎแห่งกรรม เรื่อง สมาธิกับปัญญาที่เกิดจากจิต สมาธิที่มีโดยธรรมชาติไม่มี กล่าวตามสภาวะธรรมแล้ว จิตนี้มีความปราดเปรียวว่องไวต่อการรับอารมณ์มาก เพราะได้รับการสั่งสมอบรมมาในอดีต รับอารมณ์อย่างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปรับอารมณ์อื่นต่อไปตามลำดับ เพื่อแสวงหาอารมณ์ที่ดีกว่ามาครอบครอง ครั้นเมื่อได้อารมณ์ที่ดีกว่ามาแล้ว ก็ต้องการเปลี่ยนไปรับอารมณ์ที่ประณีตอื่นอีก จึงไม่อาจรับอารมณ์อันเก่าไว้ได้ตลอดกาล จิตจึงมีการสัดส่ายไปมาตามอารมณ์โดยธรรมชาติ ดังนั้นผู้ที่กล่าวว่าสมาธิมีอยู่แล้วโดยธรรมชาตินั้น จึงเข้าใจผิดพลาดทีเดียว มีพระบาลีในจิตตวรรคแห่งพระธรรมบทรับรองไว้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมทำจิตที่ดิ้นรน กลับกลอก รักษายาก ห้ามยากให้ตรงได้ เหมือนนายช่างศร ดัดลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น ทั้งนี้ความหมายชัดเจนอยู่ในตัวแล้วว่า จะต้องภาคเพียรฝึกจิตที่ดิ้นรน กลับกลอกนี้ให้มีสมาธิขึ้น จะนึกคิดเอาเองว่าให้จิตเป็นสมาธินั้น หรือเข้าใจว่าจิตมีสมาธิอยู่แล้วโดยธรรมชาติเป็นขณะขณะไม่ใช่เลย ความตั้งใจทำงานก็ไม่ใช่สมาธิ ในปัจจุบันนี้ผู้ที่มีการศึกษาธรรมะกันเป็นจำนวนมาก ยังแยกไม่ออกว่าสภาวธรรมของความตั้งใจทำงานกับสมาธินั้นแตกต่างกันอย่างไร ก็เลยเข้าใจว่าเหมือนกัน จึงเกิดความสับสนขึ้นมา เมื่อเห็นว่าทั้งสองอย่างเหมือนกันแล้ว ก็เลยเข้าใจและเห็นเลยออกไปอีกว่า เพียงแต่ตั้งใจวิ่งเล่นเท่านั้นก็มีสมาธิแล้ว เช่นเดียวกับสมาธิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเมื่อเห็นว่าสมาธิเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ใครจะตั้งใจทำงานอะไรก็ตาม หรือนั่งฟังเพลงเพลินๆ ก็ว่านั่นแหละเขามีสมาธิอยู่แล้ว จึงทำงานนั้นๆสำเร็จหรือฟังเพลงอยู่ แล้วก็รู้เรื่องในเพลงนั้น ใครกำลังนั่งคิดฝันหวานในเรื่องอะไรอยู่ ก็ว่านั่นแหละเขามีสมาธิอยู่ จึงนั่งคิดเรื่องนั้นๆอยู่คนเดียวได้ ดังนี้เป็นต้น ด้วยความเข้าใจผิดเช่นนี้ จึงพากันละเลยการปฏิบัติสัมมาสมาธิ ทั้งนี้เพราะไม่เห็นความสำคัญ เมื่อไม่ปฏิบัติสัมมาสมาธิ จิตย่อมไม่มีพลังปล่อยวางอารมณ์ที่เข้ามากระทบ จึงย่อมถูกปรุงแต่งให้หวั่นไหวซัดส่ายตามอารมณ์ไปด้วยเป็นธรรมดา ในปัจจุบันนี้ได้มีความขัดแย้งในหมู่นักปฏิบัติธรรมะ เรื่องของการปฏิบัติสมาธิต้องหลับตาหรือต้องลืมตา กล่าวก็คือฝ่ายหนึ่งมีความเห็นว่าต้องลืมตาจึงจะรู้ว่าเห็นอะไรเป็นอะไร และเกิดปัญญาขึ้นได้ อีกฝ่ายหนึ่งก็มีความเห็นว่าต้องหลับตาเพื่อตัดอารมณ์ที่พากันเข้ามาทางตาเสียก่อน จึงคงปฏิบัติสมาธิ เพื่อตัดความรู้สึกที่เกิดจากความนึกคิดเพียงด้านเดียว ทำให้จิตสงบได้ง่ายขึ้น ในสมัยพุทธกาลขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติสมาธิจงกรมอยู่ในโรงกระเดื่องเมืองอาตุมา และได้มีสายฟ้าพาชาวนาสองคนกับโคปริพัฒน์4ตัวเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆกับที่พระพุทธองค์ปฏิบัติสมาธินั่นแหละ ฝูงชนได้พากันมากราบทูลถามว่าทรงเห็นหรือได้ยินฟ้าผ่าหรือไม่ พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวตอบว่าไม่เห็นและไม่ได้ยินทั้งๆที่ตื่นอยู่และความทรงจำยังดีอยู่ ฝูงชนเหล่านั้นจึงเกิดเลื่อมใสในวิหารธรรมที่ตั้งของจิตของพระพุทธองค์อันสงบว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ถึงกับกราบทูลถวายผ้าเนื้อทองสิงคีสองผืนสำหรับทรงใช้ด้วย ทั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในขณะที่ทรงปฏิบัติสมาธิจนจิตสงบอยู่นั้น พระพุทธองค์ได้ทรงหลับตาอย่างไม่ต้องสงสัย จึงไม่เห็นฟ้าผ่าชาวนาสองคนและโคปริพัฒน์4ตัวนั้นเสียชีวิต ดังนั้นการปฏิบัติสมาธิจึงจำเป็นต้องหลับตาอย่างแน่นอน การที่มีผู้เห็นว่าเวลาปฏิบัติสมาธิต้องลืมตานะ โดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อให้รู้เห็นอะไรๆตามที่เป็นจริงนั้น สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากดูจากตำรับตำราของเวยหลาง ที่ใช้ปัญญาตัดอารมณ์อย่างฉับพลัน หรือดูจากตำราปัญญานิเทศในคัมภีร์พระอภิธรรม ซึ่งได้ละคำว่าสมาธิไว้ในฐานที่เข้าใจ เพราะได้กล่าวมาอย่างละเอียดก่อนหน้านี้แล้ว เพียงแต่นำผลของการปฏิบัติสมาธินั้นไปใช้ตัดอารมณ์ที่เข้ามาทางช่องทางทั้งหกซึ่งเรียกว่าวิปัสสนา ซึ่งก็เป็นขณะที่ลืมตาอยู่ โดยไม่ให้จิตถูกปรุงแต่งเลยเท่านั้น ดังนั้นที่พระพุทธองค์ทรงออกจากสมาธิแล้ว จึงสนทนากับฝูงชนข้างต้นนั้น ทรงลืมตาอย่างมิต้องสงสัย กล่าวคือทรงเปลี่ยนจากการปฏิบัติสมาธิ แล้วทรงติดต่อสนทนากับฝูงชน โดยใช้พระสติแทนสมาธิ เพื่อมิให้จิตหวั่นไหวไปกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น จึงสรุปได้ว่า ในขณะที่ปฏิบัติสมาธินั้น เป็นขณะที่ฝึกตัดอารมณ์ทางความนึกคิดเพียงอย่างเดียว จึงต้องหลับตาเพื่อตัดอารมณ์ชั้นนอกที่เข้ามารวมห้าทางนั้นออกเสีย เพื่อศึกษาวิธีตัดอารมณ์ชั้นในเพียงทางเดียวเท่านั้น แต่ในขณะที่ใช้ผลของการปฏิบัติสมาธิ คือวิปัสสนานั้น เปลี่ยนเป็นใช้สติแทนเพื่อรองรับอารมณ์ชั้นนอก โดยให้จิตตั้งมั่นอยู่ได้ จึงต้องลืมตาเป็นธรรมดา จิตหลุดพ้นเพราะรู้จักอารมณ์ตามความเป็นจริง เมื่อผู้ปฏิบัติสัมมาสมาธิ ภาคเพียรปฏิบัติจนจิตสงบถึงขีดสุดที่ฌานสี่ สามารถปล่อยวางอารมณ์ต่างๆออกไปได้อย่างคล่องแคล่วทันการ ก่อนที่จะถูกอารมณ์ปรุงแต่งให้เสียคุณภาพอันประภัสสรผ่องใสไปได้ตลอดกาลนั้น เป็นจิตที่ตั้งมั่นอยู่ได้โดยลำพังตนเอง ไม่ต้องพึ่งพาอารมณ์หรือสิ่งอื่นที่อยู่ภายนอก เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า จิตหลุดพ้นเพราะรู้จักอารมณ์ตามความเป็นจริง หรือเรียกว่าอัญญาวิโมกข์นั่นแหละ เข้าถึงสภาพเดิมของตนเองอันไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ และไม่ตาย ซึ่งเรียกว่ารู้จักอริยสัจสี่ด้วยปัญญาอันชอบ อันเป็นนิมิตหมายว่าได้ย่างเข้าสู่สภาวะของจิตที่เป็นผืนเดียวกับ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว จิตหลุดพ้นนี้เป็นเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมะในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเรียกสภาพจิตเช่นนี้ว่าถึงพระนิพพานนั่นเอง ผู้ปฏิบัติจะต้องจำทางเดินของจิตให้แม่นยำ และพร้อมที่จะเข้าถึงภาวะที่จิตสงบถึงขีดสุดได้อีกทุกขณะที่มีอารมณ์เข้ามากระทบ โดยผู้ปฏิบัติต้องมีความชำนาญในการทำลมหายใจให้ละเอียดประณีตอยู่เสมอ กล่าวคือมีสติตามรู้ตามเห็นลมหายใจ จนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับลมหายใจของตนเองอย่างไม่ขาดสาย ไม่เปิดโอกาสให้อารมณ์เข้าปรุงแต่งจิตได้เลย เมื่อจะทำกิจการทางกาย ทางวาจา หรือนึกคิดทางใจ อย่างใดก็ตาม และเมื่อเสร็จกิจการงาน ก็นำจิตกลับมาสู่วิหารธรรมอันสงบ ด้วยการทำลมหายใจประณีตละเอียดขึ้น จนเป็นจิตหลุดพ้นได้อย่างคล่องแคล่ว ได้โดยไม่มีปัญหาอะไร เพราะรู้จักทางเดินของจิตดีแล้ว หรืออาจกล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นนี้เป็นจิตที่มีพลังประหารกิเลสให้ดับไปหมดสิ้น และสามารถควบคุมความรู้สึกนึกคิด ไม่ให้เป็นพิษเป็นภัยแก่สังคมได้ จนนามกายหรือโอปปาติกะ หรือที่เรียกว่ากายทิพย์หมดกำลัง ถึงขั้นแตกแยกออกอย่างสิ้นเชิง และไม่สามารถสร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ให้แก่ตัวเองต่อไปอีกแล้วด้วย ผู้ปฏิบัติจะต้องทำและจำให้แม่นทุกขณะตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่าพอเลิกปฏิบัติในครั้งหนึ่งๆแล้ว ก็เลิกกันอย่างสิ้นเชิง และพอจะปฏิบัติอีกก็ต้องเริ่มต้นกันอีกทุกครั้ง ดังที่กำลังปฏิบัติกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งก็จะทำให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้า คือไม่ทันอารมณ์ที่เข้ามากระทบเฉพาะหน้า มีพุทธพจน์ที่มาในจุลนิเทศ ขุททกนิกายแห่งพระสูตร ตรัสไว้ว่า เมื่อมีความวางเฉย จิตบริสุทธิ์ดีแล้ว จงตรึกถึงธรรมะหรืออารมณ์ที่จะมีมาข้างหน้า เรากล่าวว่านั่นเป็นเครื่องทำลายอวิชชา หมายความว่าตั้งแต่รู้วิธีทำให้จิตหลุดพ้นจากอารมณ์ได้แล้ว ต่อจากนี้ไปเป็นเรื่องของการใช้ปัญญาที่ได้รับการอบรมให้มีขึ้นแล้ว จากการปฏิบัติสมาธิที่จะปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลายกับความยินดียินร้ายที่เกิดขึ้นให้ได้ทุกขณะเท่านั้น ไม่ว่าจะผ่านเข้ามาสู่จิตทางหนึ่งทางใดก็ตาม เพียงแต่รู้แล้วก็วางเฉยเป็นอุเบกขา จิตก็ย่อมสงบตามตลอดไปทุกอารมณ์ เมื่อทำเช่นนี้แล้ว อารมณ์และอาการของจิตทั้งหลายที่ทำให้จิตกระเพื่อมไหว ย่อมดับไปเองเป็นธรรมดา อันหนึ่ง ผู้ปฏิบัติพึงสังเกตว่า สมาธิกับปัญญานี้จะเป็นอัญญมัญญปัจจัยซึ่งกันและกัน นั่นก็คือต่างก็อาศัยซึ่งกันเกิดขึ้นเสมอ เราเรียกจิตที่ไม่กระเพื่อมไหวนี้หรือไม่สัดสายหวั่นไหวไปตามอารมณ์ว่าสมาธิ และเรียกจิตที่สามารถปล่อยวางอารมณ์ออกไปเสียได้ว่า ปัญญา ซึ่งจะมีพลังมากหรือน้อย ย่อมแล้วแต่ความคล่องแคล่วที่ได้ฝึกกันมานั่นเอง จากบทบรรยายธรรมปทีปโดยอาจารย์ชัยทรงจันทรอารี ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ